โอ้ยใครๆก็อยากได้น้องลิซ่าไปร่วมงานค่ะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยเมื่อคืนนะคะเพิ่งบิวไปว่าน้องลิซ่าอาจจะมีชื่อเข้าชิงในงาน Europe Music Award ค่ะ ซึ่งเป็นงานของ MTV เช่นกัน แต่ว่าอันนี้จะเป็น Europe Music Award ซึ่งน้องลิซ่าไปก็คือ Video Music Award ใช่ไหมคะ ก่อนหน้านี้ ล่าสุดค่ะทุกคนสู่การประกาศว่าเขาจะมีการจัดงานขึ้น และตอนนี้กำลังอยู่ในช่วงของการเจรจา ให้น้องลิซ่าไปแสดงที่งานนั่นเองค่ะ ซึ่งเป็นหนึ่งในศิลปินกลุ่มแรกที่งานเนี่ยเลือกพิจารณานะคะ ซึ่งงานจะจัดขึ้นวันที่ 10 พฤศจิกายน แต่วันที่ 11 พฤศจิกาค่ะ น้องลิซ่ามี fan meet up ที่สิงคโปร์ก็เลยยังเจรจาไม่ได้นะคะ และก็ยังไม่ได้การ confirm หรือว่าปฏิเสธนะตอนนี้ข่าวล่าสุดก็ประมาณนี้ ซึ่งแฟนๆก็อยากจะให้ไปนะคะ แค่ไปร่วมงานก็ได้ หรือว่าจะไม่ต้องร้องเพลงก็ได้ประมาณนี้ไปนิดๆอะไรแบบนี้ ให้แบบว่ามีทรงมีซีนนะแม่ๆเขาต้องการแบบนั้น แต่ว่าดูเหมือนว่าจะชนกับงานแฟนมีตของน้องลิซ่าค่ะทุกคน โอ้โห ใครๆก็อยากจะให้บอสและลิซ่านะคะ ไปงานเนี่ยเขากำลังเจรจาเลย เดี๋ยวต้องรอลุ้นกันค่ะ เพราะว่าเขาบอกว่ายังไม่ตกลงและก็ยังไม่ได้ปฏิเสธ เดี๋ยวรอน้องลิซ่านะคะ จัดการตารางงานก่อนเด้อ ซึ่งงาน Europe Music Award เนี่ยน้องลิซ่าก็เคยได้รับรางวัลนะคะ แต่ว่าครั้งก่อนก็ไม่ได้ไปอีกเพราะว่าติด World Tour แล้วก็มีการส่งแค่คลิปวิดีโอเนาะเข้าไปในงานหลังจากที่ได้รับรางวัลนั่นเองแม่แม่แฟนคลับก็เลยอยากจะเห็นน้องไปไงเพื่อนๆ โอ้โห VMA ก็ซีนใหญ่ซีนโตนะคะ ถ้าไปงาน EMA อีก โอ้ยคือตาแตกเรียกได้ว่าใครๆก็อยากจะเชิญน้องลิซ่าไปค่ะ แต่ว่าน้องติดแฟนมีตลุ้นจริงๆเพื่อนๆ น้องลิซ่าของเราก็เป็นหนึ่งในศิลปินกลุ่มแรกเลยนะคะ ที่เขาเชิญ แต่ว่าเสียงแม่ๆส่วนมากนะก็บอกว่าลูกไปงานนี้ก่อนไหมลูก งานมีตเนี่ยยังไม่ได้ขายบัตรเลย เลื่อนไปอีกสักอาทิตย์หนึ่งก็ได้นะ ซึ่งครั้งนี้ค่ะบอกว่างานเนี่ยจะจัดขึ้นในแมนเชสเตอร์ โอ้โห อันนี้แอดไปดูที่แฟนคลับเขา quote ออกไปเนาะ คือส่วนมากบอกว่าก็อยากให้ไปนะ แต่ก็เคารพการตัดสินใจของน้องลิซ่าค่ะ แต่ว่าถ้าเลื่อนแฟนมีตได้ก็ดี เพราะว่าอยากให้น้องลิซ่าไปเฉิดฉายงานนี้เพื่อนๆมันเป็นงานใหญ่จริงๆนะคะ ไม่ใช่ว่างานแฟนมีตไม่สำคัญ แต่ว่าเฮ้ยมันก็เป็นโอกาสด้วยนะนะแม่นะเพื่อแบบว่าน้องลิซ่าได้รับรางวัลนี้ทำไงล่ะ โอ้โห จะได้ทั้งสองเวทีเลยมันโคตรปังเลยนะนั่นน่ะ ปังมากค่ะ sis เดี๋ยวต้องรอติดตามความคืบหน้านะคะว่าตัวแม่ของเราเนี่ยจะยังไง เรียกได้ว่าน้องลิซ่าเป็นศิลปินกลุ่มแรกค่ะที่งานเชิญให้ขึ้นแสดงนะคะ แล้วก็ตามภาษาตัวแม่ตัวมัมเนี่ยเนาะ ตอนนี้มี 2 เสียงค่ะ บางคนบอกว่าตารางชนกันอีกละ เสียดายไปแล้วหนึ่ง บางคนก็บอกว่ายังได้อยู่ เดี๋ยวรอติดตามก่อนเผื่อว่าน้องลิซ่าจะว้าไป โอ้โห แม่ยังไงดีแอดก็ต้องขอแสดงความยินดีกับน้องลิซ่าค่ะ พอได้มาอ่าน quote นี่นะ ที่แฟนคลับเขา quote กันออกไปก็รู้เลยว่าแฟนคลับน้องลิซ่ารักและก็จะดันน้องลิซ่าจริง ๆนะคะ คืออารมณ์แบบว่าพวกเราเอาไว้ก่อน เพราะว่างานแฟนมีตนี่ค่ะมันเป็นงานที่สื่อสารกับแฟนคลับใช่ไหมอารมณ์แบบว่าเอาไว้ก่อนก็ได้ ดันลูกก่อนประมาณนี้นะคะ แล้วก็ค่อยมาเจอกันทีหลังก็ไม่สาย เอาละค่ะ ต้องรอติดตามว่าค่ายลาวของบอสและลิสาเนี่ยเขาจะมาฟังคำ request ของแม่ๆหรือเปล่านะ แล้วก็จะมีการเลื่อนหรือเปล่า สรุปว่าน้องลิซ่าคือตัวเด่นตัวดังตัวจริงแม่จรัสแสงแรงทะลุจักรวาลไปเลยค่ะ ใครๆก็อยากจะได้ร่วมงานนะ ดังนั้นรอติดตามความคืบหน้าค่ะ อยากให้น้องลิซ่าเฉิดฉายก็ต้องไปดันแท็กนะคะ แล้วก็ไป quote ออกมาพร้อมทั้งติดแท็กค่ายลาวให้ค่ายลาวเนี่ยพิจารณานะจ๊ะ